สวัสดีครับผม Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือน
สวัสดีค่ะ น้องสาวเคนซาค่ะ
วันนี้ Hnum thongdang ให้น้องเจ้าเกียนดามาสัมผัส Hnum thongdang มั่งครับผม
วันนี้มารู้จักกับ Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือนค่ะ ประวัติความเป็นมาเขาเป็นอย่างไรเชิญฟังกันได้เลยค่ะ
ก็คือต้องแนะนำตัวก่อนว่า Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือน เริ่มต้นมาจาก เดี๋ยวใจพี่น้องกวางไม่รู้เรื่องละเริ่มต้นมาจาก Hnum thongdang ได้ตั้งชื่อว่า Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือนก็คือเริ่มตั้งแต่ทำ YouTube มา 18 ปีที่แล้วพี่น้อง คือคิดว่าทำอย่างไรให้เป็นที่น่าจดจำ เราก็เล่งตายมั่งเล่งกลางมั่งพี่น้องแต่สิ่งสำคัญคือพอกลางแล้วมันต้องแดงนะพี่น้อง ก็เลยคิดว่า Hnum thongdang คือชัดเจนที่สุด และก็ มันต้องมีนามสกุลด้วยเลยมันมีจ้อย นั่นเองก็เหมือนตลกกันแหละต้องมีเชิญยิ้มไม่เห็นเลยชื่อนู้นชื่อนี้แต่มีเชิญยิ้ม Hnum thongdang ก็เลยตั้งว่า Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือน Hnum thongdang ก็ชื่อนายพานุวัฒน์เพชรชูครับผมเพชรชูทั่วประเทศก็คือนี่เลยหนึ่งคน ตั้งใจ เขาเรียกว่าตั้งแต่เด็กๆเราอยู่ในสวนยางเราก็คือคนตัดยางพ่อแม่เราก็ตัดยางนั่นเลยถึงทีนี้ เราเมื่อรู้จักออนไลน์ Hnum thongdang ก็เคยนำเสนอหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าซ่อมรถหรือว่าลับมีดถึงทีนี้คิดไปคิดมาเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ทำให้มันดีสักอย่างสิ่งที่เรารู้จริงๆก็เลยตัดสินใจว่าทำเกี่ยวกับ อาชีพยางพาราว่าถึงได้กับเราเล็กในเต็มปากนะเราเห็นต้นยางตั้งแต่เด็กแต่เรายังไม่เกิดนะพี่น้องเห็นผ่านตาพ่อแม่มาตลอดถึงทีนี้ก็เลยมาทำเรื่องเกี่ยวกับการกรีดยาง